แม่
จ้า
แม่ลาเหียนแม่แม่เหียนอยู่บ่
บ่อยู่จ้า ไอ้สิไอ้สีไอ้สีที่เห็นหยังกับเราจ้า
เอ้ยว่าสิอั่นมายืมเงินในแม่เหียนได้แหม <laughs> เราอยู่บ่เหียน
บ่อยู่จ้า เออเอ้ยสิเจ้าฮู้บ่ว่าเงินน่ะ ก็เป็น
บัก
อุปกรณ์อุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งได
เอ้าแม่นบ่เหียน
แม่นแล้ว
เงินเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง <laughs> ถ้าใช้บ่ระมัดระวังมันก็สิช็อต ว้าย <laughs>
<laughs>
แม่นความมึงเด้ล่ะเนาะเหียน
ถ้าเฮาใส่บ่ระมัดระวังน่ะ มันสิช็อตได
ว้าย แต่เอ้ยก็ช็อตอยู่นี่แหละ <laughs> เงินซื้อกินยังบ่มีเลย มันช็อต ย้อนเงินช็อต <laughs>
เออ มื้อนี้อีแม่บ่อยู่
แม่บ่อยู่ว่าติเฮียน
เอ้ยสี มื้อ มื้ออื่นน่ะ เจ้าจังมาใหม่เด้อ มื้อนี้แม่ข่อยบ่อยู่
มื้ออื่นจังมาบ่เฮียน เออ
จ้า
ซั้นๆได้เมื่อกันเด้อ <laughs> เฮ้ยบ่อยู่จ้อยเนาะ <laughs> เฮ้ยบ่อยู่จ้อยเนาะ <laughs>